ต่อเนื่องมีความสืบเนื่องมาจากบรรพบุรุษ ที่ต้องชื่นชมและสามารถที่จะ รักษาวัฒนธรรมไว้ได้แล้วที่สำคัญก็คือ เป็นอาชีพ ที่เป็นรายได้พิเศษสำหรับน้องๆนุ่งๆในการศึกษาบางคนก็ มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมเนี่ยแล้วก็ได้ค่าจ้างส่งตัวเองเรียนจนจบการศึกษาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชื่นชมเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งและเป็นวัฒนธรรมที่ในประเทศนี้ในจังหวัดในทั้งประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่ามีอยู่จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดเดียวที่รักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมอันนี้ไว้ได้ขอให้ชาวเพชรบุรีปรบมือให้แก่ตัวเองด้วยครับ และวันนี้ เป็นการ ครบรอบ1 ปีกว่าๆที่ผมได้มารู้จัก พ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านโดยเฉพาะท่านสจ.เนิมแล้วก็อบต.เตี้ยผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.ทุกท่านทุกหมู่บ้านที่ผมเข้าไปให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนี่คือสิ่งที่ผมประทับใจและเป็นสิ่งที่ผมกับเจ๊ติ๋มบอกว่าเอ๊ะเรามาเล่นที่เพชรบุรีเนี่ยเรามาเล่น นานแล้วเราต้องคืนบ้างเราต้องคืนความสุขไปให้บ้างและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผม ให้ด้วยความตั้งใจแล้วคิดว่าในโอกาสข้างหน้าจะมียิ่งใหญ่กว่านี้อีก 4-5 เท่านะฮะเราต้องการที่จะพัฒนา ทางด้านนี้ด้วยนะฮะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีในโอกาสนี้ครับก็ขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้ทางสจ.เนิมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับก็ขอบคุณคราวนี้ก็เป็นเวลาแห่งความสำราญที่ทุกท่านจะได้สนุกกันทั้งคืนเลยครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขอโทษทีขาดนิดหนึ่งเรามาวันนี้เราเห็นน้องๆที่เรียนหนังสือแล้วก็มาเป็นนางรำเนี่ยนะฮะ ให้ความสนุกสำราญแก่พวกเราเนี่ยเราก็เลยอยากคืนให้น้องๆเขา จะแจกเงินก็น้อยไปก็เลยแจกรางวัลที่หนึ่งทุกคนเลยนะฮะนะฉะนั้นนางรำนักดนตรีทุกคนจะได้ ลอตเตอรี่คนละหนึ่งคู่คนละหนึ่งใบนะฮะขอทุกคน ออกมารับได้เลยนะยืนออกมารับได้เลยแล้วตัวแทนแจกขอเชิญไปแยกตามเวทีเลยนะฮะ ครับเชิญด้านนี้เลย เอาวงไหนยังไม่ได้นะฮะ นักดนตรีด้วยครับ ใครถูกรางวัลที่หนึ่งก็อย่าลืมจัดซ้ำอีกนะฮะจัดให้ใหญ่กว่านี้อีกเลยนะครับ ปีที่แล้วงานกฐินเนี่ยมีคนถูกหลายคนนะครับ ฉะนั้นเราซื้อมาเป็นชุดใหญ่สองสำรับเลยฉะนั้นต้องมีคนถูกบ้างนะครับ
นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงการแจกลอตเตอรี่ให้กับนางรำแล้วก็ ทีมงานกองเชียร์เอางี้นะครับกติกา5เวทีเจ้าหน้าที่สวัสดิ์ไม่ให้ขึ้นนะครับห้ามขึ้นยังไม่ให้ขึ้นเราให้คณะของด็อกเตอร์ ช่วงนี้3เพลง ท่านวิรักแฟนเพลงยังขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นได้เวทีแรกกับเวทีที่7 2 3 4 5 ห้ามขึ้นนะครับกติกามีแค่นี้หลังจากคณะของด็อกเตอร์ลงมาแล้วตามสบายขอร้องกันตรงนี้นะครับเข้าใจนะครับวิรักแฟนเพลงตอนนี้เป็นการขอร้องกันว่าให้ทีมงานของด็อกเตอร์นะครับ นี่2 3 4 5ท่านขึ้นได้ครับเวทีที่1กับเวทีที่7นะครับเอางี้นะครับ อ๋อครับครับ ครับโอเคนะครับ ห้ามขึ้นโอเคอาจารย์ศิวัฒน์นะไม่อาจารย์คณะของด็อกเตอร์ขึ้นมาได้ครับขึ้นมาเลย คณะของด็อกเตอร์ขึ้นมาก่อนเลยนะครับถ้าไม่ขึ้นตอนนี้ผมไม่ให้ขึ้นเลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะเป็นการ เราให้เกียรติด็อกเตอร์กับคณะนะครับเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลยครับเอาขึ้นมาตอนนี้เลยนะครับพอนั่นแล้วเราไม่ให้ขึ้นเลยนะครับเอานะครับ โอเค พร้อมนะครับ ขึ้นมาก่อนเลยครับก่อนที่จะดนตรีจะแสดงที่เราเล่นนะครับถ้าไม่ขึ้นตอนนี้เราไม่ให้ขึ้นนะครับ ขอ สงวนของด็อกเตอร์5เวทีนะครับ วิรักษ์ไม่ขึ้นได้เวทีที่1ครับกับเวทีที่7นะครับขึ้นได้นะครับส่วน2 3 4 5เราสงวน หมดยังครับหมดยังครับ หมดยัง ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ถ้าพร้อมหมดแล้วผมปิดเลยนะให้เจ้าศิวัตรปิดโอเค เรียบร้อยพร้อมครับ
ไม่เสียเวลาเลยแล้วกันนะครับจังหวะแรกในจังหวะรำวงหนุ่มลำโทนครับผม มาร่วมสนุกบนเวทีกันเยอะๆแล้วกันนะครับ